ดวงรายวันวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกแปด ราศีธนู ในวันนี้นะครับสำหรับชาวราศีธนู สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คืออาการปวดข้อนะครับ ไม่ใช่ว่าปวดข้อเป็นข้อเข่าเสื่อมรูมาติซัมรูมาตอยอะไรแบบนั้นนะครับ แต่จะเป็นอาการปวดข้อจากอุบัติเหตุ ซึ่งบางครั้งการชนการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูเป็นไปได้ง่ายในช่วงนี้นะครับ แต่มันจะกลายเป็นว่ามันมีผลข้างเคียงอย่างเช่น ไปชนเหลี่ยมชนอะไรเข้ามันไม่ได้เจ็บสักทีเดียว แต่วันนี้ผลของการชนหรืออุบัติเหตุวันก่อนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับ อันนั้นเรื่องหนึ่งเนาะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือความน่าเป็นห่วงนี่ก็คือการไปสรรหากินดีกินแซ่บเป็นตะแซ่บแหงเป็นตะแซ่บหลายนี่แหละครับผลมันจะออกมาได้เริ่มชัดเจนจากวันนี้เป็นต้นไปเลยครับ เรื่องราวของทางการเงินชาวราศีธนูนะครับ ด้วยความที่ช่วงนี้ชาวราศีธนูยังคงต้องวุ่นวายหมกมุ่น อุตลุดชุลมุนชุลเกกับคนรอบข้างโดยเฉพาะเรื่องราวของญาติผู้ใหญ่ ไม่ใช่ว่าจะซื้อของไปฝากญาติผู้ใหญ่หรืออะไรนะครับ มีโอกาสที่จะจู่ๆได้ข่าวเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่หรือ ญาติญาติที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเข้าโรงพยาบาลต้องซื้อของไปเยี่ยมต้องเดินทางไปหา แต่ถ้าเป็นผมนะครับไปเถอะครับคนเรามันเจ็บมันป่วยก็ดูแลกันมันจะเห็นอกเห็นใจกันก็ช่วงนี้แหละครับ มันก็เลยทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องการเงินการอะไรพอสมควรเหมือนกัน หรือบางคนนะครับดีไม่ดี พ่อแม่ของลูกพี่ลูกน้องเราเขาเจ็บป่วยอ้าว ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องมาหาเรี่ยอะไรยืมเงินกัน ก็เป็นไปได้นะครับ จะไปใจจืดใจดำกับคนเจ็บคนป่วยมันก็ดูไม่เข้าทีเนาะแต่ก็ต้องพิจารณาดูว่าไอ้คนที่มายืมเป็นเครดิตดีขนาดไหน ไม่ใช่ยืมแล้วหายเข้ากลีบเมฆอันนี้ก็ตามไปตุบตับกันเอาเองนะครับ เรื่องราวของความรักของชาวราศีธนูนะครับ ด้วยความที่ ช่วงนี้เนี่ย ดวงคนรักของชาวราศีธนูจะมีงานมีอะไรเข้ามาหลาย ๆ อย่างพร้อมกันจนแทบไม่มีเวลาดูแลเลย อันนั้นก็ต้องเห็นใจนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับสำหรับชาวราศีธนูคนที่กำลังคุยกำลังเริ่มคบกำลังดูใจกันอยู่ระวังนะครับ ถ้าบอกว่าไม่ว่างติดงานลองค่อยๆเช็คดูดีๆนะครับ ถ้าบอกว่าติดงานแล้วสายเอวอยู่ตามผับอันนี้คิดเองนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ทั้งเขากวางเขาควายได้ง่าย ๆ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นดูดีๆ อย่าเพิ่งเชื่อซะทั้งหมดกรณีที่ยังไม่ได้คบกันเป็นครอบครัวนะครับ ส่วนคนที่เป็นครอบครัวบอกเลยว่ามันจะเหนื่อยเพราะเรื่องคนอื่นจริงๆ อันนี้ก็ต้องเห็นอกเห็นใจกันนะครับ เรื่องราวของโชคลาภชาวราศีธนูนะครับ มีโอกาสได้มาแล้วหมดไปอย่างรวดเร็ว อย่างเช่น ได้เงินปันผล ได้เงินเก็บดอกลูกหนี้มาหรือเงินอะไรก็แล้วแต่ที่มาแบบ ฉับพลันทันด่วนที่ไม่ใช่เงินปกติรายได้เรามาแล้วก็ไป ประเภทว่ากดออกจากตู้กลิ่นแบงค์ยังไม่ทันหายจากมือเลยที่ไหนได้มันไปซะหมดแล้วอย่างเงี้ยก็ทำใจนะครับ แต่อย่างนั้นก็ดีกว่าไม่มีให้จ่ายเนาะมีแล้วมันออกไปแต่ดีกว่า มันไปเพราะเราต้องทำอย่างอื่น อย่างน้อยมันก็พอได้มีได้จ่ายเหมือนกันนะครับ ดวงรายวันวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกแปด ราศีมังกร ดวงชะตาชาวราศีมังกรในวันนี้นะครับ ไม่ว่าชาวราศีมังกรท่านจะอยู่ในสถานะใด หลายคนที่เหนื่อยอ่อนล้านะครับ หรือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี อะไรมาลุยได้หมดเลยนะครับ ด้วยความที่ดาวอังคารที่ทำมุมกับราศีมังกรเป็นดาวอุตสาหะนะครับ ซึ่งมันจะสามารถแก้ไขความเหนื่อยล้าความปวกเปียกความเลื่อยเปื่อยช่ำแฉะของท่านได้นะครับ บางคนอาจจะรู้สึกฉันจะทำได้เหรอ ฉันจะมีไหวพริบปฏิภาณขนาดนั้นเหรอ เชื่อตัวเองครับ สิ่งยากๆท่านผ่านมาเยอะแล้ว แค่ดวงชะตาติดขัดเล็กๆน้อยๆอาจทำให้ขวัญกำลังใจเซได้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับกำลังของดาวอังคารที่ทำมุมกับราศีมังกรเนี่ยเป็นดาวอุตสาหะด้วยในวันนี้ อะไรมาก็ทำอะไรมาก็ลุยเอาให้มันใส่ให้มันเต็มที่ใส่ให้มันหลุดขั้วหลุดควันกันไปเลยครับทำได้แน่นอนครับผม เรื่องราวทางการเงินของชาวราศีมังกรนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ชาวราศีมังกรต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการเงิน โดยเฉพาะคนที่เข้ามาขอช่วยจัดการปัญหาต่างๆ เช่น เธอ เธอไม่มีตังค์ให้ฉันยืมอ่ะ เธอไปหาใครมาให้ฉันก่อนได้ไหมสักห้าพัน เธอช่วยไปยืมคนนั้นมาให้ฉันก่อนได้ไหม แน่นอนครับ มีโอกาสจะเจอคนแบบนี้แน่ๆเลยครับ เพราะฉะนั้นไปได้ก็ไปนะ ชิวๆเลย เชิญเชิญเชิญนะครับ ต้องมายุ่งเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นโดยที่เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้เสียเปรียบและโดนเอาเปรียบ เช่นการที่เขาให้เราไปยืมเงินจากคนอื่นมาเพื่อให้เอาให้เขายืมต่อ อันนี้อันตรายมากนะครับสำหรับชาวราศีมังกรเนาะ เรื่องการงานก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ แต่เรื่องการงานของชาวราศีมังกรสามารถทำงานที่ละเอียดยากแค้นแสนเข็ญได้ แล้วมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของขวัญกำลังใจที่ค่อยๆกลับมานะครับ เรื่องราวของความรักของชาวราศีมังกรนะครับ สำหรับหนุ่มสาวชาวราศีมังกรที่กำลังอหืออาหากำลังแบบวิดวิวคบกันใหม่ๆนะครับ อย่าเพิ่งไปจับจดกับข้อผิดพลาดบางอย่างนะครับ โดยเฉพาะรุ่นหนุ่มๆสาวๆแบบประเภทวัยใสยี่สิบหน่อยๆอะไรอย่างนี้ อย่าเพิ่งไปจับจด อย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่งไปเขาคิดอย่างนี้หรือเปล่า เขาอย่างนั้นหรือเปล่า ดูกันไปก่อนครับ อย่าเพิ่งไปให้น้ำหนักเนาะ ให้เหตุการณ์และความเป็นจริงมันใส่น้ำหนักเอง เราอย่าไปคิดแทนเขา มันจะดีกว่านะครับ เรื่องราวของโชคลาภของชาวราศีมังกรนะครับ ชาวราศีมังกรมีโอกาสได้โชคลาภจากหุ้นส่วน ซึ่งเป็นหุ้นส่วนที่เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานฝ่าฟันกันมานาน ยิ่งประเภททำงานด้วยกันมานานๆ มีโอกาสที่จะได้รับการเกื้อหนุนเกื้อประโยชน์และให้ประโยชน์ซึ่งกันและกันในวันนี้นะครับ ดังนั้นจึงเป็นวันที่เหมือนจะเป็นดวงดีอย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกร แต่ความอ่อนล้าและความบอบช้ำทางขวัญและกำลังใจของชาวราศีมังกรก็ยังมีอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดเป็นซึมเศร้าเนาะ นักรบย่อมมีบาดแผลครับ ฉันใดก็ฉันนั้นเลย ดวงรายวันวันที่สิบเมษายนสองห้าหกแปด ราศีกุม ดวงชะตาชาวราศีกุมวันนี้นะครับเป็นวันที่ต้องบอกชาวราศีกุมว่าระวังนิดนึงไม่ใช่ระวังอุบัติเหตุระวังคนให้ร้ายหรืออะไรนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะสำหรับการเดินทางของชาวราศีกุมวันนี้ไม่ว่าจะได้กลิ่นแปลกๆเห็นอะไรแปลกๆหรือ ได้ยินเสียงแว่วๆไม่ต้องสนใจถ้าไม่เจอตัวอย่างเช่น คนมาทักเรียกชื่อเราถ้าไม่ได้เข้าใกล้ๆมาทักอย่าหันอย่าสนใจนะครับหรืออย่าไปตอบรับเนาะเพราะว่า คือโครงสร้างตำแหน่งดาวมีโอกาสที่จะถูกสิ่งเร้นลับมาวุ่นวาย นะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่ได้ยินไม่ได้ชัดก็ ปล่อยผ่านไปถ้าได้กลิ่นก็รีบบิดรถผ่านรีบเหยียบรถผ่านเลยหรือว่าเห็นอะไรแวบๆก็ไปเลยไม่ต้องรอพิสูจน์ไม่ต้องมาหาสมการทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ยืนยันว่ามันคืออะไรไปอย่างเดียวรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีฉันใดก็ฉันนั้นเลยครับเรื่องราวทางการเงินของชาวราศีกุมนะครับ ระวังเรื่องอุปสรรคทางการจ่ายเงินเพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นขาช้อปปิ้งออนไลน์นะครับให้ระวังดีๆอย่างเช่นเขามาส่งของเนาะน้องมาส่งที่บ้านเลยเดี๋ยวพี่จ่ายเองทำไปทำมาแอปล่มงานเข้าเหงื่อซึมยืนเหงื่อตกหน้าซีดเลยนะครับเพราะฉะนั้น เช็คดีๆ หรือถ้าเรารู้ว่าจะต้องมีรายจ่ายเตรียมเงินสดไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าอย่าคาดหวังกับเทคโนโลยีมันมีโอกาสบงได้ง่ายๆนะครับเรื่องราวทางการเงินของชาวราศีกุมผ่านไปแล้วก็เป็นเรื่องของการงานต่อนะครับเรื่องราวทางการงานเนี่ย มันจะสามารถจัดการปัญหาเล็กๆได้ซึ่งอย่ามองว่าปัญหาเล็กๆไม่สำคัญนะครับปัญหาใหญ่ๆบางเรื่อง อาจจะต้องใช้ปัญหาเรื่องเล็กๆบางเรื่องไปสยบ อุปมาเปรียบเทียบนะครับรถแมคโครทั้งคันเนี่ยช้างลากก็ไม่ไปนะครับแต่สยบมันได้ด้วยอย่างเดียวคือกุญแจเสียบเข้าไปเมื่อไหร่ก็สั่นกึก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 ทันทีเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับปัญหาเรื่องใหญ่ๆที่ชาวราศีกุมกำลังเผชิญอาจจะใช้วิธีการเล็กๆแบบหญ้าป่าคอบแบบหัวแม่ตีนบังภูเขาในการแก้ไขปัญหาได้ จนอาจจะบอกว่าโอ้โหแค่นี้เองเหรอถ้าคิดได้ตั้งนานจบเรียบร้อยไปแล้วอะไรทำนองนั้นเลยนะครับเรื่องราวของความรักของชาวราศีกุมนะครับ ชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะมีความรักตะมุตะมิถึงแม้ว่าจะอายุเยอะกันแล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่กันแล้วก็จะมีความรักแบบกุ๊กกิ๊กหนุ่มสาวกันได้โดยใช้วันและเวลาของความทรงจำกลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจจะไปนั่งดินเนอร์บริเวณที่เราเคยไปตอนเป็นหนุ่มๆสาวๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหวนรำลึกถึงความหลังครั้งเก่าก็เป็นได้นะครับเออเคยไปกินร้านนี้นะเมนูนี้เราเคยกินกันมาตอนหนุ่มๆสาวๆเรากลับไปกินอีกครั้งหนึ่งไหมหรือสั่งมากินอีกครั้งหนึ่งไหมถ้าร้านมันเจ๊งเบ้งไปแล้วก็เราหาบรรยากาศการอยู่ด้วยกันสองคนกินข้าวใต้แสงเทียนเพราะว่าไฟฟ้ามาตัดก็ไม่ใช่นะครับคือหาเวลาเติมความรู้สึกเติมกำลังใจให้กันนะครับมันจะเป็นการฮีลใจกันและกันเรื่องของความรักนะครับส่วนวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆชาวราศีกุมนะครับพยายามเติมความรู้สึกดีๆความรู้สึกเล็กๆกำลังใจเล็กๆมันจะสามารถจุดไฟกองใหญ่ที่มีพลังได้นะครับฉันใดฉันนั้นเลยนะครับเรื่องราวของโชคลาภ ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะได้รับการตอบรับมาจากคนที่เรารออยู่อย่างเช่นเราสมัครงานไว้หรือว่าเรายื่นแบบฟอร์มยื่นอะไรไว้มีโอกาสได้รับการตอบรับมาเหมือนกันเรื่องเล็กๆที่ยิ่งใหญ่เป็นไปได้เสมอในวันนี้ครับดวงรายวันวันที่สิบเมษายนสองห้าหกแปด ราศีมีน ดวงชะตาชาวราศีมีนวันนี้นะครับชาวราศีมีนต้องทนนิดนึงนะครับเพราะว่ารอบตัวของชาวราศีมีนเนี่ยท่านอาจจะไปตกอยู่ในดงของผู้มีความเชื่อก็ได้ อ่ะนายหนึ่งก็บูชาหนึ่งไปอีกคนหนึ่งก็ก็บูชาหนึ่งไปอีกคนหนึ่งก็ก็เป็น เอฟ ซี ตำหนักนี้อีกคนก็เป็น เอฟ ซี ตำหนักนู้นถามว่าตัวของชาวราศีมีนมีไหมมีเหมือนกัน แต่ไม่ได้เยอะเท่าพวกนั้นอะพวกนั้นเรียกว่านอกจากกระเป๋ามาทำงานแล้วก็ต้องมีกระเป๋าเครื่องรางทำนองนั้นเลยไม่เท่าแต่เรื่องของคนทำงานนะครับ บางครั้งก็อาจจะไปตกอยู่ในวงล้อมของความเชื่อพิธีกรรมหรืออะไรบางอย่างเช่นข้างบ้านเขามีงานขึ้นบ้านใหม่หรือมีงานบุญงานอะไรในชุมชนเป็นไปได้นะครับอย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งรำคาญนะครับนานๆทีปีหนให้เขาเถอะเนาะถือว่าสังคมก็แบ่งๆปันกันไปนะครับเรื่องราวทางการเงินของชาวราศีมีนนะครับ มีโอกาสที่จะใช้จ่ายอะไรแบบที่มันตามใจตัวเองแบบประเภทว่าของมันต้องมีของมันต้องอยากได้เฮ้ยอันนี้ฉันก็อยากได้นานแล้วทำไม มันไม่มาสักทีพอมันมานี่สิขวัญกำลังใจฉันนี่สิสิ่งที่จะฮีลใจฉัน เอาที่สบายใจเอาให้บายใจเอาให้หนุกเอาให้ร้อยเอาให้พอนะครับ ห้ามไม่ได้ก็ save save ตังค์นิดนึงแล้วกันเนาะก็เลือกเอาที่ถูกใจมาสักอย่างนึงเพราะว่าถ้าเกิดไปห้ามก็อารมณ์มันก็จะพุ่งเลยถ้าวันนี้นะครับชาวราศีมีนโดนห้ามโดนเบรก รับรองครับตาขวางมองบนทันทีเลยหรือไม่ก็ปากคว่ำมองบนใส่ทันทีเลยไม่สนุกนะครับอารมณ์ตัวเองจะเป็นใหญ่มากเพราะฉะนั้นถ้ามีสติยังคิดได้ก็ต้องยั้งคิดด้วยนะครับเรื่องราวความรักของชาวราศีมีนเช่นกันนะครับ สิ่งหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าโดนขัดโดนขวางโดนห้ามหรืออะไรที่เบรกความรู้สึกรับรองเลยครับพ่นไฟทันทีเลย ประมาณว่าเป็นก็อดซิลล่าเลยหรือเปล่าพ่นไฟแบบ อย่างนี้ใส่กันเลยนะครับวอดวายกันไปข้างหนึ่งชัดเจนเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องโชคลาภ อย่าใช้คำว่าไม่มีโชคลาภนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้มาแล้วหมดไป แต่การได้ได้มาแล้วหมดไปในครั้งนี้อย่างเช่น ได้รับโอกาสมีคนพาไปเลี้ยงข้าวมีคนพาไปเลี้ยงขนม ซึ่งมันก็ใช้แล้วก็หมดไปหรือมีคนเอาของกินมาให้อาจจะเป็นของกินที่เก็บได้นานหน่อยแต่ยังไงสุดท้ายมันจะหมดไปครับผมเพราะฉะนั้นก็เป็นโชคลาภที่เล็กๆน้อยๆที่พอจะได้รับมาอยู่บ้างแต่ก็รับมาหมดไปไม่ได้เก็บไว้อะไรนะครับ